EP ที่ 1 นี้จะสอนวิธีการเล่น ARK แบบเบื้องต้นเลยนะครับ อันดับแรกให้ไปตั้งปุ่มก่อนนะ ให้โหลดมาใหม่ยังไม่เคยตั้งอะไรสักอย่าง ตั้งแค่ปุ่มเดียวครับ กด ESC แล้วไปที่ Option อันนี้เป็นการตั้งปุ่มเปิดช่องเก็บของนั่นเองนะครับ แล้วมาตรงที่รูปคีย์บอร์ดครับข้างบนนะ มาตรงที่คำว่า your inventory ตอนแรกมันจะให้เรากดตัว I เพื่อเปิดช่องเก็บของ inventory นะ แต่เราจะเปลี่ยนมาเป็นแท็บครับ เพราะว่าถ้าเรากดตัว I เนี่ยมันจะกดแล้วก็ใช้งานได้ช้า เพราะฉะนั้นกดแท็บดีกว่านะ เหมือนเกมทั่วไปนะ ให้เราติ๊กช่องตัว I นะครับ แล้วก็กดแท็บ หนึ่งครั้ง แล้วก็เอาตัว I เนี่ยมาแทนที่ toggle console นะครับ ก็คือปุ่ม command ติ๊กหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาตัว I มาใส่แทนครับ แค่นี้เอง กด apply save แล้วก็กด resume ครับ การตั้งปุ่มเสร็จเรียบร้อย อันต่อไปเราลองกดดูครับผม อันนี้ผมกดแท็บมันก็จะเปิดเป็นช่อง inventory ขึ้นมานะฮะ ช่องครับกดตัว V ครับ กดตัว V มันจะเป็นช่องครับของขึ้นมา ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันจะชี้ว่า ต้องการอุปกรณ์อะไรในการ craft thatched wood อย่างเงี้ย ก็เป็นการกดมัด up level ได้นะครับ อันนี้เป็นเลเวลตัวละครนะ มี EXP นะครับ อันนี้ก็อ่านไป สำหรับใครที่เล่น Serve Official ก็อาจจะต้องไปกดเรียน Engram เองนะครับ เป็น Server Mod มันก็เลยเรียน Engram ให้อัตโนมัติ โดยการเปิดInventory ขึ้นมา ตรงนี้นะครับ อันแรกเป็นกระเป๋า อันที่ 2 เป็นช่อง Engram Point พวกเนี้ยเราสามารถกดเรียน Engram ตามสายที่เราต้องการได้นะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปเลยก็คือเก็บของ เบื้องต้นในพวกหินพวกนี้เก็บได้ครับโดยการกดตัว E ของที่เก็บโดยการกดตัว E ได้ก็จะมีก้อนหินกับพวกใยไม้ไฟเบอร์เบอร์รี่ผลไม้ต่างๆ พวกนี้เอาไว้จับสัตว์นั่นเอง แล้วก็ต้นไม้เราสามารถต่อยได้ครับ ต่อยไปอย่างนี้เราก็จะได้เป็น ไม้กับแทสมา เพื่อเอาไป craft ของ พอได้มาเสร็จเรากดตัว V มา ก็จะเห็นว่าเราสามารถ craft ของอะไรได้บ้างครับตอนนี้ อุปกรณ์เริ่มต้นเลยก็ต้องเป็น Stone Pick อยู่แล้วครับผม Stone Pick ที่เอาไว้ขุดหิน ในช่องนี้เราสามารถคลิกกดได้เลยนะครับ ว่าต้องการให้มันไปช่องไหน ช่องที่ 3 เนี่ยเป็นเผ่านะครับ ให้เราสามารถสร้างเผ่าตัวเองได้ สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับนี่ผมก็จะเอาเป็นชื่อเผ่าของผมเลย นี่มันก็จะมาอยู่ในตรงนี้ อันที่ 3 อันที่ 4 นี่เกี่ยวกับพวกไดโนเสาร์นะครับต่างๆ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราเพิ่ง craft มาแล้วก็ลากมาใส่ช่องตัวเลขนะครับ ก็คือเวลาเราใช้งานเราแค่กดตัวเลขข้างบน 1 2 3 อะไรพวกนี้ อุปกรณ์สำคัญต่อไปคือขวานครับ ตอนนี้เราได้ pickaxe ละเอาไปทุบหินนี่ หินพวกนี้ครับมันจะได้ flint มา flint นี้มันจะเป็นแบบหินประเภทหินเหล็กไฟนะครับ ได้ flint ได้เหล็กมานะ เหล็กอาจจะได้น้อยเหล็กต้องไปขุดหินที่มันเป็นเหล็กโดยเฉพาะ ถ้าเอาขวานเนี่ยมาสับต้นไม้ คุณจะได้ thatch เยอะ thatch เยอะใยไม้นะวิธี craft ก็คือคุณจะ double click ก็ได้หรือว่ากดตัว E ก็ได้กดตัว E หนึ่งครั้งเป็นการ craft ครั้งเดียวกดตัว E หลายครั้งมันก็จะ craft หลายครั้ง นี่ อันนี้ผมจะกดตัว E สัก2นะหอกนะ มันก็จะเรียงคิวกัน craft อยู่ตรงนี้ พวกหมวกรองเท้าเตียง craft มาได้หมด ตอนนี้หิวแล้วหิวแล้วต้องหาอะไรกินครับ อาหารที่ประทังชีวิตได้ดีที่สุดก่อนก็คือเบอร์รี่ผลไม้นะเบอร์รี่สีอะไรก็กินได้ยกเว้นถ้าคุณไปกินสีขาวคุณจะเพิ่ม stamina แต่ว่าลดน้ำเนี่ยจะหิวอย่างรวดเร็ว ถ้ากินสีดำคุณจะสลบนะเป็นค่าสลบก็จะเพิ่มขึ้น สีดำเนี่ยส่วนมากมันจะเอาไว้จับสัตว์นั่นเองกินก็คือการกดตัว E ครับ แบบนี้ ทีนี้เราได้ขวานมาแล้ว ได้หอกมาแล้ว เสื้อผ้าสามารถ ลากไปใส่ก็ได้หรือ double click ได้ ถ้า double click มันก็จะวิ่งเข้าไปตรงนี้นะ ตอนนี้มันหิว เดี๋ยวอาจจะต้องทำเตาไฟนะครับเป็นเตาไฟแคมป์ไฟนี่ ถอยแคมป์มาหนึ่งอัน ลากมาใส่กดตัวเลขแล้วก็กดวางอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเลื่อนลูกเมาส์ scroll นะครับ ขึ้น จะเป็นมุมมองที่1 scroll ถอยหลังกลับก็จะเป็นมุมมองที่3นี่ การหาเนื้อแบบง่ายๆที่สุดเลย คือการฆ่าปลานี่แหละ นี่ฆ่าปลาในน้ำครับ มีหอกแล้วก็ฆ่าปลาเพราะว่าปลาฆ่าง่าย หรือว่าสัตว์เล็กๆอย่างพวกโดโด้นะครับ ลากขึ้นมา เอาอาวุธอะไรก็ได้ครับฟันมันก็จะได้เนื้อ ขึ้นมาอันนี้นี่เป็นเนื้อปลาละ ปุ่มกดช่องเปิดของนะครับ เทคนิคคือให้กดตัว F แบบ เอาเมาส์ไปชี้แล้วกดตัว F มันก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้เผาได้เนื้อออกมาละเราก็ลากมา ใส่ช่องตัวเรากดตัว E เพื่อเป็นการกิน หรือ จะลากมาใส่ช่อง ตัวเลขก็ได้แล้วก็กดตัวเลขเพื่อเป็นการกินเหมือนกันแคมป์ไฟเผายังไงให้ได้แบบเนื้อไว เผาอย่างนี้นะครับการย้ายของไปช่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็คือกดตัว T อย่างผมจะย้ายของอันนี้กลับอ่ะเรากดเอาเมาส์ไปชี้แล้วกดตัว T มาครับของมันจะวิ่งกลับมาที่ตัวเรา หรือจะย้ายจากตัว T ไปที่ ช่องของก็ได้ อันนี้ผมจะย้ายเนื้อไปปึ๊บ ถ้าแบ่งของล่ะ เราสามารถแบ่งของได้เหมือนกันครับ โดยการกด shift ค้างไว้ shift ด้านซ้ายนะ แล้วก็เอาเมาส์ลากของออกมา อย่างนี้มันจะแบ่งอย่างละครึ่ง ถ้าต้องการแบ่งชิ้นเดียว กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็เอาเมาส์ลากออกมาครับ เนี่ยมันก็จะเป็นการแบ่งออกมาชิ้นเดียว ในกรณีนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่าเราอยากได้เนื้อเน่า เนื้อเน่าคือเนื้อตัวนี้นะครับ เอาสามารถเอาไป craft ยาสลบได้ โดยการกด shift ค้างไว้ แล้วก็ลากของออกมาเรื่อยๆครับ พอของมันเน่าพร้อมๆกันอ่ะ เราก็จะได้เนื้อเน่าเยอะนะ เห็นสีขีดสีเขียวนี่ไหมฮะ มันก็จะค่อยลดลงไป เวลา spoil time มันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้า spoil time หมด มันก็จะกลายมาเป็นเนื้อเน่า การ drop ของทิ้งของ เอาเมาส์ไปชี้ที่ของที่เราต้องการที่จะทิ้ง แล้วก็ทำการกดตัว O ครับบนคีย์บอร์ด อย่างนี้ มันก็จะโยนทิ้งไปเลยนะ เนี่ยกดตัว O ไปเดี๋ยวขอใส่ชุดเหล็กให้หมดก่อน มาคลิกรัวๆ นี่เทคนิคเผาเนื้อ เอาเป็นเนื้อคนละชนิดนะครับ อันนี้เนื้อปลา อันนี้เนื้อสัตว์ทั่วไป แล้วก็ใส่ไม้ มันก็จะเต็มช่องพอดี พอเผามันก็จะเผาเนื้อทีละสองใส่สองชนิด ก็เป็นการเผาเร็วกว่า เผาเนื้อชนิดเดียวนั่นเอง